จากกองทุนเงินทดแทนนะครับ คราวนี้มาดูคลินิกโรคจากการทำงานกันบ้างนะครับ จู่โจม-คลินิกโรคจากการทำงาน ในกรณีที่ลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานนะครับ เมื่อเกิดเหตุนอกจากจะสูญเสียรายได้แล้ว บางรายสูญเสียอวัยวะทุพพลภาพหรือตาย ซึ่งหากสถานประกอบการมีลูกจ้างประสบอันตรายบ่อย หรือรุนแรงจนเสียชีวิตจะทำให้นายจ้างนะครับ ต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทนมากขึ้นอีกด้วยนะครับ สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขจัดตั้งโครงการคลินิกโรคจากการทำงาน เพื่อให้มีการดูแลลูกจ้างที่เจ็บป่วยด้วยโรคที่เกิดจากการทำงานอย่างเป็นระบบ คือให้ตรวจรักษาวินิจฉัยโรคที่เป็นมาตรฐาน การเฝ้าระวังป้องกันโรคและลดอุบัติเหตุจากการทำงาน พร้อมให้คำปรึกษาและส่งเสริมงานด้านอาชีวอนามัย และความปลอดภัยในการทำงานแก่สถานประกอบการ รวมไปถึงการสนับสนุนดำเนินการด้านการแพทย์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติเงินทดแทน และพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน โดยในปี 2563 นี้นะครับ มีโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการคลินิกโรคจากการทำงานแล้ว 117 แห่ง เพื่อให้บริการครอบคลุมลูกจ้างจำนวน 11.7 ล้านคน และสถานประกอบการ 433,425 แห่ง กรณีที่ลูกจ้างนะครับ สงสัยว่าเจ็บป่วยด้วยโรคจากการทำงาน สามารถเข้ารับการบริการตรวจวินิจฉัยได้ที่คลินิกโรคจากการทำงาน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งนั้นนะครับ โดยขอให้นายจ้างยื่นแจ้งการประสบอันตรายแบบกท.16 ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานคร พื้นที่จังหวัดสาขา เพื่อขอหนังสือส่งตัวไปยังโรงพยาบาลที่ให้บริการคลินิกโรคจากการทำงานนะครับ หรือว่าติดต่อคลินิกโรคจากการทำงานโดยตรงในกรณีที่ผู้ประกันตนที่เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลที่ตนเองเลือกไว้แล้วก็ที่เลือกไว้นะครับ มีคลินิกโรคจากการทำงานสามารถเข้ารับการบริการได้โดยตรงครับ ทั้งนี้นะครับให้ติดต่อคลินิกประกันสังคมเพื่อตรวจวินิจฉัยคัดกรองเบื้องต้นก่อนนะครับ หากแพทย์ผู้ทำการตรวจวินิจฉัยสงสัยว่าเจ็บป่วยด้วยโรคจากการทำงานก็จะส่งลูกจ้างไปรักษาต่อที่คลินิกโรคจากการทำงานต่อครับ กรณีที่ลูกจ้างเข้ารับการตรวจวินิจฉัยโดยไม่ได้รับแจ้งการประสบอันตรายนะครับ หากผลการตรวจวินิจฉัยพบว่าลูกจ้างเจ็บป่วยจากการทำงานก็ขอให้นายจ้างนะครับ ยื่นแบบแจ้งการประสบอันตรายกท.16 ต่อสำนักงานประกันสังคมภายใน 15 วัน และยื่นแบบส่งตัวลูกจ้างเข้ารับการรักษาพยาบาลกท 44 เพื่อให้โรงพยาบาลเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในส่วนของกองทุนเงินทดแทนจากสำนักงานประกันสังคมโดยตรงครับ แต่หากผลการตรวจแล้วลูกจ้างไม่เจ็บป่วยจากการทำงาน ลูกจ้างไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการตรวจวินิจฉัย เนื่องจากกองทุนเงินทดแทนให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายแก่โรงพยาบาลไปแล้วครับ ห่วงถามแรงตอบแรง กองทุนเงินทดแทนได้กำหนดชนิดของโรคที่เกิดจากการทำงานไว้ดังนี้ครับ 1. โรคที่เกิดจากสารเคมี 2. โรคผิวหนังที่เกิดจากการทำงาน 3. โรคที่เกิดจากสาเหตุทางกายภาพ 4. โรคระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูก 5. โรคที่เกิดจากสาเหตุทางชีวภาพ 6. โรคระบบหายใจที่เกิดจากการทำงาน 7. โรคมะเร็งที่เกิดจากการทำงาน 8. โรคอื่นๆที่พิสูจน์ได้ว่าเกิดจากการทำงาน ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานะกะป๋าแหง็มสามารถตรวจสอบรายชื่อคลินิกโรคจากการทำงานได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร จังหวัดสาขาทุกแห่ง หรือโทร 1506 ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เฮเฮฮาฮาปันนะกะป๋าแหง็มนะครับ เจ้านายปูนปูน